มาแล้วจ้ารวมมาสคาร่าคิ้วตั้งสะดุ้งสู้น้ำสุดๆ ไม่มีตกแต่ราคาแค่หลักร้อย คัดมาให้แล้วว่าทนจริงไม่ต้องเสียเวลา test เองกด save ไว้แล้วไปซื้อตามได้เลย ตัวแรก Beauty Lab ถูกและดีอย่าคิดว่าตัวเองแต่งหน้าสวยแล้วให้ลองย้อมคิ้วดูก่อน สีชัดสะกิดนิดเดียวแทบไม่ต้องออกแรงใครคิ้วเข้มเหมือนกันอยากให้คิ้วอ่อนหน้าละมุนขึ้นตัวนี้เลย โดนน้ำโดนแป้งไม่มีสะเทือนต่อกันที่ Maybelline Super Lock Clear Gel มาเป็นเนื้อเจลใสจะสีผมไหนใครก็ใช้ได้ใครคิ้วดื้อบอกเลยตัวนี้เอาอยู่ งัดคิ้วเรียงเส้นได้สะใจเอาไว้ปัดล็อกคิ้วตอนสุดท้ายให้ตั้งผงาดอยู่ทั้งวัน โดนน้ำแค่ไหนก็ไม่ตกแถมแท่งเดียวคุ้มจะเอาไว้สร้างปอยหวานเก็บไรผมก็ได้อีก ต่อที่Tiara มาสคาร่าคิ้วในตำนานช่างแต่งหน้าใช้กันเยอะมากโทนสีละมุนผู้ดีหัวแปรงใหญ่สะใจเหมาะกับมือใหม่ปัดยังไงก็ไม่เลอะจะโดนสาดแค่ไหนคิ้วก็ยังตั้งอยู่สุดท้ายตำนานคิ้วตั้งไม่มีตก 36 ชั่วโมง ต่างประเทศเขาฮิตมากเอาไว้ปัดไปว่ายน้ำกันกับ Maybelline Tattoo Brow ปัดทีเดียวทนแบบอยู่ได้ข้ามวันน่ะช่วยให้ขนคิ้วดูเยอะขึ้นด้วย จะเล่นน้ำถึงเที่ยงคืนคิ้วก็ยังตั้งอยู่ผู้ชายงงแน่นอน กด save ไว้แล้วไปตามตามได้เลย อยากให้ลองตัวไหนอีกแนะนำหน่อยคอมเมนต์มาได้เลย